ต่อต่อ
ก็แบบมีความสุขมากๆเลยกับร้านอาหารนาวาติดลม
เอาไม่เอาตอนมอเตอร์ไซค์เลย
โอ้มอไซค์พี่น้อง แม่มุกนี้นะผมบอกเลย
เออสนุกว่ะ
คือเขาเป็นทางคาเฟ่แล้วก็ทางเป็นทางลิเกภาคกลาง
อ่า อ่า
ของผมแม่งเป็นลิเกทางภาคอีสาน
อ่า
ผมไม่เคยเจอทางเล่นแบบนี้อาจารย์
อ่า
พอได้เล่นเข้าไปแล้วผสมผสานเข้าไปแล้ว
อืม
สนุกพี่น้อง
สนุกมากเลย
มีการแบบเบรกซ้ายเบรกขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเออ
เบรกซ้ายเบรกขวา เอาเอาขึ้นสะพานตกหลุม <laughs> ลูกระนาดป๊อดว่าขำชิบหายเลยว่ะ
ขึ้นสะพาน ตกหลุมมีมีแงดแงดจักอะไร เออ ฉันงงเหมือนกันนะ
<laughs>
เพราะบ้านฉันเลยกับกับกับขับรถกันไปเลยล่ะ เออ
เออ
อันนี้มีมีหลายๆทาง
โอเค ทีนี้ก็งานหนาเป็นแกไปไหนนี่
งานหน้าฉันก็ไปทำการแสดงวันที่ยี่สิบเฮียหมูผมไปทำการแสดงที่ยี่สิบกับนครปฐมกับ
อ่าอ่า อ๋อเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันนี่คนโคราชคุยกันนี่
นี่คณะเขาแหละ เออ ครับผม
เจอกันวันที่ยี่สิบเนาะ
วันที่ยี่สิบเฮียหมูก็อย่าลืมไปติดตามผมแล้วก็ไปติดตามพี่น้องเขา
อ่า เออติดตามติดตามพี่น้องทุกคนนะลิเกนะ
สุดยอดลิเกคนดีมีนิสัยดี ครับผม
น่ารักกันอ่าโอเคมาตอนสุดท้ายแล้ว
ครับผม
วันนี้ก็ได้ได้ทิปมาจากแม่น้ำหนึ่งอ่าขอบคุณแม่น้ำหนึ่งหน่อยเพราะแกดูทิปอยู่แล้วอ่า
ขอบคุณครับ ก็อย่าลืมอ่าไปซื้อของแม่น้ำหนึ่งเยอะๆเด้อพี่น้องก็ของแกมีคุณภาพของดี
อ่า อืม
โอ้ของแท้น่ะอ่ะบอกเถอะ
แล้วก็แกก็ใจดีนะแกให้ทิปมาห้าพันนะแกก็แบ่งฉันหนึ่งพันเปิดใจดีนะ
นี่ นี่ของแท้
เราได้กัน
ไม่ ฉันเห็นแกเหนื่อยหลายงานนะ
อ่า
ฉันนี่นี่พี่ชายฉันนี่คนนั้นเหนื่อยมากเลย
อืมอืม
ชิบหายแล้วต้องแบ่งกันคนละห้าร้อยแล้วมั้งเฮียหมู
ไม่เป็นไรอันนี้แหละ
เดือดร้อนแล้ว
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
อ่ะ เออเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อ่า
โอเค อ่าโอเคเฮียหมูพอแล้ว
แล้วก็เอาต่อต่อ
อะไรอีกอ่ะ บ๊ายบายครับ
อ่ะที่นี่ที่นี่แม่เขาเห็นเรากำลังสัมภาษณ์กันอยู่นะโอ้ยใจดีเว้ย
อ่ะ ครับ เออเขาท่าเว้ยฉันเกิดมาทั้งชีวิตฉันไม่เคยเจอ เอฟ ซี ภาคกลางกรุงเทพ ใจดีกับฉันแบบนี้เลยฉันไม่เคยเลยฉันมีความสุขมากครับเอาแบบตลกสลัมคนเนี้ยพี่น้อง
อ๋อ
ครับผมแบบ
แล้วกลับมามีชื่อเสียงด้วยเนี่ยมีชื่อเสียงแล้วเนี่ยโอ้แฟนครับเฮ้ยวันนี้ได้ปีกด้วยนะ
โอ้ขอขอบคุณครับ ใครก็ไม่รู้โอ้ยพี่แน็กผม
รู้สึกเอาใครมาอีกแล้วเอา เอา
ครับพี่แน็ก
พี่เน็ตพี่เน็ต
คนนี้ผมรักมาก ทุกคนฝากด้วย
เอาแก
วันนี้ได้ปีกวันนี้ได้ปีก
ฝากด้วยว่า ฝากทุกคนช่วยกำชับเขาด้วยว่าให้มาประจำกับรุ่งฟ้าได้แล้ว นะ จะได้เจอกันทุกงานฝากเขาดันเลยว่าให้มาประจำกับรุ่งฟ้าเพราะตอนนี้เขามาทุกงานแล้ว
<laughs> เออ
ดันคิวให้เขาหมดแล้ว
เออ
อ่า เดี๋ยวคืนนี้ส่งตารางงานให้หมดเลยนะครับ
นั่นนั่นเออ
โอเคนะ
โอเคน้องพี่
โอเค
เออ
โอเคครับผมขับรถให้ดีครับ
เออ
ขับรถดี
พี่ป้อพี่ชายผมรักรักรักกันขับรถให้ดีครับผม
ป้าบเข้าไป
โอเคครับผม
อ่าต่อต่อแล้วต่อ
ครับผม
เดี๋ยวสมาร์ทต่อ
ก็ โอ้ให้พี่น้องตามไปดูเถอะมันติดลมอีกแกนาวาติดลมสาขา
นาวาติดลมน่าจะวันที่ยี่สิบเก้า
สาขานาราบุรี
นวนวนคร
เออนารานคร
อ่า
ลืมทำกันโอ้ยฉันก็ไม่รู้เนาะฉันไม่เคยมาแถวนี้พี่
อ่า อ่า เอาเอาเมื่อกี้เอาต่อต่อต่อเริ่มพูดไม่จบเด้อเอาอีกสองนาที
ครับ อ่า
เป็นไงบ้างวันนี้ได้ปีกเป็นไง
โอเค
ได้ปีกได้ปีกเฮ้ยดีใจไหม
เฮ้ย เฮ้ยดีใจเด้
ได้ปีกอ่ะเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์นะ
แม่ เซอร์ไพรส์เด้เพราะว่าการที่ได้ปีกเนี่ยเหมือนแบบ เออคน
มันเป็นกำลังใจเนาะ
คนแบบเมตตาผมอ่ะ
อ่า
คือให้แบงค์เดียวอ่ะมันมันก็โอเคแล้ว แต่อันนี้เขามีความใส่ใจ
มันปีกมันเหมือนแบบเฮ้ยมันเป็นอลังการอะนะ
เออมีความใส่ใจมีการแบบติดปีกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออก็โอเคนะ
เยี่ยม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 ขอบคุณป้อแป้เดี๋ยวไว้ไปเจอกันที่วันที่ยี่สิบเด้อ
โอเคยี่สิบ
โอเค
แล้วก็ยี่สิบเอ็ดงานสอนรักเพชรวิเชียรงานพ่อน้องนุ่นเขา
ยี่สิบเอ็ด อ๋อ
คณะน้องนุ่นเลย
ที่ว่าชัยนาทเหรอโอ้จะตามไปไหวบ่ดิ
ชัยนาทพี่น้อง ต้องตามต้องตามบอกเลยต้องตาม
อ่า
เพราะว่าลิเกโคราชก็มา มาสมทบกันกับลิเกลาดลี
อ่า อ่า
ปะทะกันอีกแล้ว
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมโอเค
โอเคครับ
ขอบคุณเอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาชมด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นการคลิปสัมภาษณ์พิเศษนะครับ
ครับ
มาเจอป้อแป้นะครับ
ครับ
เป็นดาวตลกโคราชที่โคตรตลกเลย
เอาแก้ว
อ่าโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณแม่น้ำหนึ่งนะครับ มอบรางวัลให้ตะป้อห้าพัน ตะป้อก็แบ่งให้เฮียหมูหนึ่งพันนะครับ ช่วงที่สัมภาษณ์กันขอบคุณครับ